สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ขอคนละไลค์แล้วก็ subscribe เหมือนเดิมนะคะ subscribe ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คลิปในวันนี้เนี่ยโบจะมาให้ดูนะคะว่าโบสั่งของมาจาก Chemist Warehouse นะคะ คือถ้าคนอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะรู้ว่า Chemist Warehouse อะค่ะเขาจะเป็นอะไรที่แบบอารมณ์ประมาณเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะบูสหรือวัตสันบ้านเรานะคะ ก็คือเขาจะขายพวกอาหารเสริมเครื่องสำอาง แล้วก็จะมีเภสัชจ่ายยาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คือที่โบสั่งจากเขาเนี่ยเพราะว่าโบก็จะกินพวกคอลลาเจนหรืออะไรอย่างนี้ของโบอยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยคือเขาเป็น special อยู่นะคะ บางอย่างแบบว่าครึ่งราคาแล้วมันถูกมากอะคือโบตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นเหมือนแบบว่าเปิดกล่อง unboxing แบบว่ากระเป๋าชาแนลอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ดิมันแบบแล้วโบก็หยุดกินมานานแล้วค่ะ คืออันนี้เป็น routine ของโบที่โบกินแบบอาหารเสริมนะก็คือเหมือนปีหนึ่งเนี่ย12 เดือนใช่ปะโบก็จะกิน เรียกอะไรล่ะ9 เดือนนะคะ แล้วก็หยุด 3 เดือนเหมือนแบบว่าหยุดเพื่อให้ร่างกายเราแบบว่า พักผ่อนบ้างนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอาหารเสริมใช่ปะโบคิดว่าอันนี้เท่าจากที่โบประสบการณ์ที่โบ search มาเองนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอาหารเสริมบางทีก็คือไตเราก็ยังต้องทำงานหนักในการแบบว่า ทำงานเหมือนเรากินยาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับไตเราใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโบจะหยุด 3 เดือนแล้วก็กินอีก 9 เดือนนะ กิน 9 เดือนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวโบจะมาเปิดให้ดูกัน ยังไม่เปิดเลยอะโบเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ เหมือนที่โบบอกนะตอนนี้คือแบบราคาเขาถูกกับโบก็เลยซื้อมา 3-4 อย่างแล้วมั้งคะ แบบ half price น่ะ คือ Chemist Warehouse นะคะ ก็จะแบบ บ้าเหมือนโบบอกอะคือแบบ เหมือน Boots Watsons นะคะ บางอย่างเขาจะแบบมีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนู่นนี่นั่นนะคะ แบบโปรโมชั่นอะไรของเขาเนาะ half price หรือแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อครึ่งราคาอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาตุนไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาครึ่งราคาค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอะไรล่ะ เป็น grape seed นะคะ โบกินอยู่เดี๋ยวเขามีบิลหรือเปล่า grape seed เนี่ยนะคะโบก็ซื้อมา เท่าไหร่ล่ะเขามีบิลมาให้ด้วยเห็นไหมคะ Chemist Warehouse Grape seed นี่นะคะก็ เท่าไหร่ล่ะ นะคะหาไม่เจอ grape seed นี่นะคะก็ 29 Australian dollar ค่ะ ตีก็ประมาณบ้านเราเท่าไหร่ล่ะ 29ก็น่าจะประมาณน่าจะ600 บาทนะคะ ก็ถือว่าถูกอะโบซื้อมารู้สึกว่าอันนี้น่าจะ half price หรือน่าจะ 30 หรือ 40%นะคะ ซึ่งโบก็กินอยู่เขามีในกล่องเนี่ยคือจะในกระป๋องนี้นะคะ ก็คือจะเป็น 300 แท็บเล็ต 300 เม็ดนะคะ ก็กินวันละ 3 เม็ดก็อยู่ได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็ช่วยในการ support คอลลาเจน skin health แล้วก็แบบว่าเหมือน antioxidant นะคะแบบริ้วรอยหรืออะไรอย่างนี้ก็ช่วยนะคะ อันนี้โบชอบมากแล้วโบกินแบบ แล้วโบก็กินมาตลอดนะสำหรับgrape seed เนี่ย คือเขาช่วยดีนะคะ ซื้อมาเท่าไหร่โอ้30 ดอล แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ อันนี้โบซื้อมา พอร่างกายเราเริ่มแก่นะคะ เราก็จะเริ่มกินอะไรที่แบบว่าเป็นคอลลาเจน เป็นแบบช่วยลดเลือนริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้โบก็จะกินเป็นคอลลาเจนอีกเช่นเคยค่ะ อันนั้นไม่ใช่คอลลาเจนสิ อันนั้นเป็น grape seed แต่ว่าช่วยคอลลาเจนช่วย support แบบว่าเสริมสร้างคอลลาเจนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าจากสวิสนะคะแบรนด์สวิสอันนู้นก็เมื่อกี้ grape seed ก็แบรนด์สวิสเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นคอลลาเจน glow นะคะ เขาก็ช่วยอะไรล่ะ เป็นมีคอลลาเจนเพปไทด์มี grape seed มีโค อะไร Q10 นะคะ support skin คือช่วยให้กับผิวเราแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเราเนี่ย firm นะคะ <laughs> คือหย่อนย้อยไม่หย่อนย้อยนะคะ นี่ อันนี้โบซื้อมา สองกล่องทุกคน ซื้อมาตุนไว้นะคะ เพราะว่า เขามีกี่เม็ดล่ะ มี120เม็ดต่อกล่องหนึ่งนะคะสองกล่องก็240ใช่ปะ อันนี้กินวันละกี่เม็ดล่ะ อันนี้ก็กินวันละ3เม็ดเหมือนกันค่ะ กินกันให้บ้าไปเลย <laughs> อันนี้ก็3เม็ดเหมือนกันนะคะ ซื้อไว้สองกล่อง อันนี้เนี่ยราคากล่องหนึ่งก็รู้สึกว่าก็เหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณ half price หรือว่า 30%อะไรประมาณนี้ทุกคนคือ ถูกจริงๆ อันนี้โบซื้อมา2กล่องนะคะ กล่องหนึ่งก็ตกที่ 25 ดอลลาร์นะคะ ก็เท่าไหร่ล่ะ ก็ประมาณ 25 25 ตกกันนี่25 นะคะ ถ้าคิดเป็น เงินไทยที่เดี๋ยวโบคิดดู 25 อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้เนาะก็อยู่ที่ประมาณ 550 ต่อกระป๋องหนึ่งนะคะ 550โบไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองไทยเขาขายเท่าไหร่ แต่อันนี้ 550 นะคะ <coughs> แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ อันนี้เขาห่อมาให้ด้วย อันนี้ก็เป็น Black Moss นะคะ เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะ นี่ คือโบจริงๆอ่ะโบจะ กินแบบว่าครึ่งนะคะ โบจะหักครึ่งแล้วก็กินเหมือนตอนเช้า 500 มิลลิกรัมใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนอีกมื้อหนึ่งเนี่ยก็จะกิน 500 มิลลิกรัมนะคะ เพราะว่าจากที่โบ search มานะคะเขาบอกว่าถึงเรากินแบบอันนี้โบก็ไม่รู้ข้อผิดถูกข้อเท็จจริงยังไงนะคะ แต่แบบว่าจากการแบบ search หาข้อมูลส่วนตัวมาเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้เรากินเม็ดหนึ่ง1,000 มิลลิกรัมใช่ปะแต่ร่างกายของเรานะคะ ก็จะแบบประมาณว่าดูดซึมได้แค่ 500 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าก็เลยน่าจะดีกว่าที่เราจะ take ที่เราจะกิน 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แต่เหมือนแบบว่าแบ่งกันนะคะ 2 ครั้งคือครั้งละ 500 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้เนี่ยก็โบซื้อมา 150 เม็ดนะคะ 150 เม็ดกินวันละเม็ดก็ได้ประมาณ 3 เดือนก็โอเคอยู่เนาะ อันนี้เท่าไหร่ล่ะ อันนี้โบซื้อมา 23.9 ใช่ปะ24 เนาะ24 อันนี้ก็อยู่กระป๋องนี้นะคะ ก็ 528 บาทนะคะ ถือว่าถูกนะคะ ราคาเมืองไทยขายยังไงก็บอกกันด้วยนะคะ บอกกันได้นะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ <laughs> อันนี้เป็นแคปซูลค่ะ เป็นแคปซูลเปล่าๆที่โบจะใช้กินเหมือน powder นะคะ ที่เป็นผงสไปรูลิน่านะคะ โบซื้อมาเป็นผงใช่ป่ะ แล้วก็โบจะใส่ใน เปิดให้ดู โบจะใส่ในแคปซูลเปล่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ย นี่เห็นป่ะมันก็จะแบบเป็นแคปซูลโอ้เป็นแคปซูลเปล่านะคะ เป็นแคปซูล clear เปล่าๆที่เราจะใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากจะกินที่เป็นแบบอาจจะเป็น powder นะคะ แล้วก็เราไม่ได้ใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็ใส่แคปซูลแล้วก็ กินเข้าไปเดี๋ยวโบให้ดูนะคะ คือโบนี้อยู่ เนี่ยค่ะ คือสเปรูลิน่าใช่ปะนี่ แล้วเขาก็จะเป็นผงนะคะอันนี้จาก Nature Way Nature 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 Way นะคะ ใช่ ก็เป็นสไปรูลิน่าค่ะก็เป็นผงใช่ปะแล้วโบก็จะใส่ในเนี่ยในแคปซูลเนี่ยนะคะ แล้วก็กินนะคะ <laughs> คือจริงๆค่ะโบกินอะไรเยอะมาก คือแบบ อายุเยอะก็อย่างนี้แหละ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่า อะไรอ่ะ คืออันนี้นะคะ คือโบกับโบรดี้ก็แบบนะคะ นี่วางแผนว่าเราก็จะมีลูกในอนาคตกันนะคะ อันนี้ก็เป็น Alavit นะคะ นี่ คืออันเนี้ยคือเขาก็แนะนำมานะคะ หมออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำบอกว่าให้เราเริ่มกินนะคะ ก่อนที่เราจะแบบว่ามี plan ว่าจะตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยมีวิตามินได้รับวิตามินครบนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบ folic acid มี iron มีแบบ support แบบช่วยในการ healthy ของเรานะคะ ช่วยในแบบอะไรหลาย ๆ อย่างเตรียมพร้อมสำหรับผู้หญิงที่กำลังคิดว่าจะตั้งครรภ์อยากมี plan อยากจะมีลูกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถกินไปได้จนถึงแบบว่าตั้งครรภ์แล้วก็คลอดก็ยังกินได้นะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินแบบเยอะมากนะคะ มีวิตามิน มี mineral มีอะไรเยอะจริงๆนี่ค่ะ อันนี้นะคะก็มีกี่เม็ดล่ะ มี 100 เม็ดนะคะ กินวันละ 1 เม็ดนะคะนี่ก็ประมาณ 3 เดือนเนาะ ได้ 3 เดือนกว่าๆอันนี้โบซื้อมาราคา อันนี้ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะคะ 70 ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 เดี๋ยวดี เดี๋ยวนะคะ 70 แล้วใช่ปะก็อยู่ที่ประมาณ 1,540 ออสเตรเลียนดอลลาร์ไม่ใช่ 1,540 บาทนะคะ100 เม็ดก็โอเคนะคะ ก็ถือว่าถูก แต่อันเนี้ยคือโบซื้อมาไม่ลดนะคะ เพราะว่าเขาแบรนด์เนี้ยคือเขาไม่มีโบไม่เคยเห็นเขาลดนะคะทุกคน ไม่เคยมีแบบว่า special หรืออะไรเลยนะคะ ก็คือซื้อมาก็คือเป็น full price นะคะ แล้วโบสั่งออเดอร์ใช่ปะอันเนี้ยเขาก็จะมีเภสัชนะคะ โทรมาหาแบบไม่ได้โทรสิ คือมีเภสัชนะคะแล้วก็จะส่งอีเมลมาให้เราใช่ปะแล้วบอกให้เราเนี่ยโทรหานะคะ เพื่อที่จะ confirm ข้อมูลเกี่ยวกับเรานะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นแบบไม่ใช่ยาหรอก มันก็ไม่ใช่ประมาณยาหรอก แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เออเขาก็จะถามเราอะไรนิดนึงนะคะ ว่าเราแบบอายุเท่าไหร่หรือกินยังไงหรือว่ามีใครแนะนำหรือหาหมอมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ หมดแล้วค่ะแค่นั้นนะคะ เอาละค่ะ ก็เห็นกันแล้วนะคะว่าแบบโบกินอะไรแบบเยอะมาก เพราะว่านะคะจะได้ดูเด็กลงจะได้ดูแบบดูแลตัวเองนิดนึงนะคะพออายุเยอะเนี่ยเอาละค่ะสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วโบจะมาอ่านทีหลังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้โบอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย